สวัสดีค่ะพบกับช่องไอแอนน้องนายวันนี้น้องไอจะมารีวิวกล่องสุ่มการเกษตรนะคะ
ไม่บอกว่าไม่ล้าง จริงหน้าเป็นตัวแคปซูนะ
แกะอันนี้ก่อน
อ่ะไม่แกะกล่องเล็กก่อนละค่ะ
ไม่จะแกะกล่องนี้ก่อนได้ตัวอะไร
ไหนได้เลยโอ้เป็นพวงกุญแจ มียังตัวนี้มียัง
ยังไม่มีอ่ะไม่
เอ้ย
ได้แต่ตัวใหญ่
ไฮเบบี้เหรอใช่ไหม ค่ะ
กล่องที่สองไอจะมาแกะมอลลี่นะคะ
มีช้าง
ช้างยกอะไรก็ไม่รู้
กล่องที่สามน้องไอจะมาแกะอะไรสักอย่าง
ขอมันถอดได้แล้วไปหาเกตเลยไปหาเกตไปเลยกับเกตอ้าวนี่ไงต้ามันอยู่ข้างหลัง
ได้ตัวนี้
เฮ้ย
ลุงหมูว่ามันจะเป็นหน้า
กล่องต่อมาน้องไอจะมา
เฮ้ยเดินท้ายเงียบ
ใหญ่
กล่องต่อมาน้องไอจะมาแกะกล่องอะไร
ไหนมีกี่ลายอ่ะหันหันหันให้หนูดู
ยุง
ทำกล่องอ่ะยกยกยก
ป้ามันจะได้ตัวใหญ่
น้องไออยากได้ตัวนี้ตัวนี้
ป้า
แล้วก็สอง
ป้ามันจะได้ตัวใหญ่
เออเงียบๆก่อน
มาแกะกันเลย
มันจะได้ตัวใหญ่นี่
เออ
ได้ตัวสีแดง
เออกูว่ากูว่าปีเสียงแตกตลอดเฮ้ย
ดูนะ
เฮ้ย ต้องดูการ์ดก่อนไหม
ป้า
ไม่
อ่าไม่ดูเหรอเออเงียบๆ
ป้า
น้องไอจะไม่ดูการ์ด
ก่อน
ป้า
เฮ้ย
ถูกใจหน้านี้
เออ รู้แล้วครับเงียบๆไว้เอ้ยจะไปหาอยู่เฮ้ย
นี่
ได้สีอะไร
โอเค
เฮ้ย สีส้ม
โอเค
เฮ้ยน่ารักด้วย
ที่เดี๋ยว โอเคโอเค
เฮ้ยได้ตัวนี้
โอเคโอเคโอเค
เออ
ขอลาไปก่อนนะคะน้องเออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย